Rabbit Shopping เพื่อนซี 24 ชั่วโมง
อัปเดตหน่อยค่ะตอนนี้
ค่ะ อัปเดตว่าทำอะไรบ้าง
กิจกรรม
ทำอะไรยังไงบ้าง
เออชีวิต
กิจกรรมทำอะไรบ้างคะ
โหจ๋าจำได้ว่าสัมไมรวมคราวสุดท้ายมันนานมาก
สุขภาพอย่างเดียว
ใช
แล้ว
่
แล้วจ๋าเคยบอกว่าจ๋าจะไปเรียนเทรนเนอร์ใช่ไหมแล้วผ่านไปเป็นปีๆเลยอ่ะจ๋าก็เรียนเทรนเนอร์เสร็จเรียบร้อยจบได้ใบรับรองเป็นเทรนเนอร์เรียบร้อยสอบผ่าน
อันนี้เป็นถึงขั้นอาจารย์ได้เลยไหมคะตอนนี้
อ๋อไม่ได้เป็นอาจารย์ค่ะแต่ว่าเราสอบผ่านก็จะสอบสองใบมีใบไทยแล้วก็มีใบอินเตอร์ด้วย
อ่า
คือเป็นเทรนเนอร์รับสอนอะไรอย่างนี้หรอหรือยังไง
ใช่สนใจเป็น ลูก train ไหมคะ
ได้สิครับ
นี่
อ่ะเป็นยังไงบ้างเทรนเนอร์
ตอน เออ
อ่าจ๋ายังไม่ได้รับแบบtrain แบบ one on one นะคะเพราะว่าอยู่ที่เวลาแต่ว่าจ๋าทำเป็นแบบ group training ก็จะมีทำเวิร์กช็อปให้กับหน่วยงานต่างๆได้ด้วยแล้วก็พอเราทำไปสักแป๊บหนึ่งอะค่ะจ๋าก็จะมีแบบทำแบบพวกข้อมูลต่างๆลงในเพจด้วยแล้วก็ไปเรียนเพิ่มเป็นใบเล็กๆอีกใบหนึ่งแต่เป็น Senior Fitness ก็คือพาผู้สูงวัยออกกำลังก็จะเริ่มจากคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านใช่ค่ะ
เออ เออ จริงๆเป็นไงบ้างเป็นนักแสดงแล้วผ่านตัวเทรนเนอร์เป็นยังไง
ตอนนี้
ก็ไม่ถึงกับผันหรอกจริงๆเหมือนกับการ blend ไลฟ์สไตล์มากกว่าเพราะว่าในชีวิตประจำวันคือออกกำลังกายอยู่แล้วแล้วพอออกกำลังกายอ่ะแล้วเราก็ทำเพจของเราด้วยใช่ไหมคะก็เพราะว่าทุกคนเดี๋ยวนี้ก็จะมีโซเชียลของตัวเองเงี้ยค่ะในช่องของเราอ่ะก็จะไปเน้นเรื่องของการแบบใช้ชีวิตยังไงให้แบบมีความสุขด้วยแล้วก็มีสุขภาพที่ดีด้วยก็เลยเป็นแบบเป็นที่มาของการให้ข้อมูลรวมถึงท่าออกกำลังต่างๆแล้วรวมถึงการเป็นการสร้างงานสร้างอาชีพด้วยนะคะมันก็เป็นสิ่งที่ดี
เออ
มันก็เลย blend กันไป
อันนี้คือจริงจังเลยใช่ไหมคะถึงขั้นไปเรียนไปอะไรมา
ใช่ค่ะก็จริงจังเพราะว่าอยากให้มันเป็นความรู้ที่ถูกต้องอะค่ะ
อันนี้คือทำเป็นธุรกิจเลยหรือว่าจ๋าทำเป็นยังไง
เป็นก็ถือว่าเป็นธุรกิจได้นะคะเพราะว่าจ๋าทำทุกอย่างตอนนี้มันค่อนข้างที่จะเกี่ยวกับเรื่องของฟิตเนสจ๋ามีชุดออกกำลังกายเป็นของตัวเองเป็นแบรนด์
เปิดบริษัทเลยไหมหรือยังไง
VJ Active แล้วก็เนี่ยค่ะที่ทำเป็นเวิร์กช็อปต่างๆให้กับทั้งองค์กรแล้วก็ทำของตัวเองด้วย
อื
เออ
ค่ะ
มตอนนี้ก็คือเน้นเรื่องสุขภาพเลยชีวิตเรา
ใช่ค่ะ
อืม
เอออะไร
และ
หลายคนแซวว่าแบบเป็นเทรนเนอร์แบบว่าหุ่นแซ่บ
อ่า
เออก็
หน้า
ขอบคุณมากค่ะ
หน้าท้องไม่มีเซลลูไลท์ค่ะ
ก็พยายามให้เป็นอย่างนั้นค่ะ แต่ว่าในความเป็นจริงก็คือหลายๆคนก็ปรึกษานะคะว่าผู้หญิงแบบถ้าลดไขมันมากๆจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยคือหลายคนชอบมองแบบว่าอยากได้ตัวเลขที่ยิ่งต่ำยิ่งดี แต่จะบอกเลยว่ายิ่งต่ำต่ำเกินไปไม่ดีนะคะ
อืม
บางคนเลือกที่จะคุมอาหารแทนอะไรอย่างนี้แบบแต่ว่าคุมแบบเห็นกินแต่กินจุอะไรอย่างนี้มันจะ
มีแนะนำไหม
ได้ค่ะก็คือเรื่องของการคุมอาหารจริงๆเป็นเรื่องคือถ้าเกิดว่าคนอยากจะลดน้ำหนักอ่ะมันก็คือต้องมองว่าอย่างนี้จ๋ามองว่าเราใช้คำว่าลดไขมันดีกว่าเพราะว่าน้ำหนักของเราบางทีมันมาจากกล้ามเนื้อซึ่งมันเป็นเรื่องที่ดีถ้าเกิดว่าเราลดไขมันเช่นแบบเอ้ยไขมันเรามีเกินแบบว่า20กว่าเปอร์เซ็นต์30กว่าเปอร์เซ็นต์เงี้ยมันสูงเกินไปมันทำให้เกิดโรคได้เราพยายามที่จะลดไขมันแต่คราวเนี้ยถ้าเกิดว่าไขมันของผู้หญิงอะต่ำกว่า20ลงมาถึงแบบ15อะไรเงี้ยค่ะมันก็จะเริ่มมีผลต่อฮอร์โมนแล้ว
อืม อ่า
บางคนแบบว่าเอออยากจะต่ำกว่า15อีกอะไรเงี้ยซึ่งสามีก่อนหน้าเนี้ยสามีภาวะที่ไขมันมันต่ำเบอร์นั้นแหละเออแล้วมันก็อาจจะแบบส่งผลกับฮอร์โนอะไรเงี้ยค่ะก็คือพยายามจะเพิ่มบางคนบอกว่าอุ้ยมีซิกแพคมีอะไรชัดๆมันน่าจะดีกว่าไม่ใช่หรออะไรเงี้ยค่ะจริงๆคือมันต้อง balance
อืม
ยังจ๋ามีเรื่องทานข้าวไหมวันละเท่าไหร่มีปริมาณ
1 กิโล
1 กิโลก็คือ
อ๋อ หลายคนจะบอกว่าหนึ่งทัพพีหรือว่ากี่กรัมอะไรอย่างเงี้ยมันต้องไปถึงขนาดนั้นเลยไหมคะ
จ๋าต้องกินวันละหนึ่งกิโล
ไม่ใช่ค่ะมันเป็นโควตาคือแค่จะบอกคนว่าไม่ต้องไปกลัวเรื่องว่าแบบกินข้าวคือแบบหลายคนคืออยากลดน้ำหนักหรืออยากลดไขมันอ่ะไม่กล้ากินข้าว
เป็นน้ำตาลอีก
แล้วบอกกินได้เออมันแต่ว่ามันอยู่ที่ว่ากิจกรรมทางกายของเราอ่ะมันเยอะไหมอย่างเช่นจ๋าทั้งออกกำลังทั้งวิ่งอ่ะมันมีโควต้าให้จ๋ากินได้อีกเยอะมากคือถ้าเกิดว่าคิดตามสูตรจริงๆซึ่งสูตรเปิดได้ในอินเทอร์เน็ตเลยนะคะก็คือตัวจ๋าเองอ่ะสามารถกินได้ข้าวเนี่ย1 กิโลก็กินได้ต่อวันถ้าจ๋ายังทำกิจกรรมประมาณนี้อยู่
อืมไอ้จริง
อันนี้
สำหรับคนที่เรียนแบบว่า IF อย่างเงี้ยค่ะต้องทำยังไงต้องแบบงดยังไงหรือว่ากินแบบไหน
โอเคทุกคนอ่ะมันไม่มีอย่างนี้ค่ะมันไม่ใช่ one size fit all อ่ะมันคือแต่ละคนอ่ะมันก็จะไม่เหมือนกันแต่ว่าอย่าง IF อะค่ะเท่าที่จ๋าแบบ ได้ความรู้มาจากหลายๆทางอะนะคะคือไม่ได้ดีกับทุกคนเท่ากันแต่สมมติว่าปกติในชีวิตประจำวันเราเป็นคนที่แบบไม่ได้กินดีมากการที่เราทำ IF อะมันก็จะมีผลดีมากกว่าคนที่ชีวิตปกติอะคุมอาหารดีมากอยู่แล้วแบบนี้ค่ะ
อืม เออไอ้ที่อยากบอกให้หลายคนที่แบบอยากสวยหุ่นดีปุ๊บก็มันไม่กินข้าวเลยหรือมันก็อัดยงอัดยาเลย
อาจจะความเข้าใจผิดๆบางครั้งอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อันนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ดีกับร่างกายเลย การอดอาหารเป็นเรื่องที่ไม่ดี การที่แบบเราพยายามที่จะแบบแค่ลดอาหารอ่ะหนึ่งคือมันทำให้ร่างกายอ่ะมันไม่มีพลังงาน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีผลกระทบเยอะมากไม่ว่าจะเป็นจากเรื่องฮอร์โมนเรื่องพลังงานเรื่องของกล้ามเนื้อที่แบบมันไม่สามารถที่จะพัฒนาได้
อืม
จริงๆถ้าหลักๆเลยอ่ะอยากเน้นให้เพิ่มกล้ามเนื้อมากกว่า เพราะว่าแม้แต่ว่าคนที่แบบอายุน้อยอ่ะมันก็มีสิทธิ์ที่จะแบบกล้ามเนื้อคือเริ่มเสื่อมสลายยิ่งอายุวัย30ขึ้นไปอ่ะกล้ามเนื้อก็จะหายไปทุกๆปีแล้วถ้ายิ่งเป็นคนที่แบบเป็นสูงวัยอะค่ะยิ่งต้องเล่น
อ่า
weight training
ค่ะ
อืม
อ่า
อยากเรียกว่าจริงๆตอนที่เราเป็นเทรนเนอร์อย่างเงี้ยคนรู้จักและจำเราได้ไหม
ค่ะ
ไม่เดี๋ยวให้
จำได้ก็แต่ว่าจ๋ายังไม่ได้แบบอยู่ดีๆออกไป train คือจ๋าเขาจะเข้ามาหาเราเองเพราะฉะนั้นเขาก็จะรู้จักเราอยู่แล้ว
เป็นยังไงบ้าง
ก็สนุกดีเหมือนกันนะคะ คือมันเหมือนกับว่าเราได้เริ่มสิ่งใหม่ๆอะค่ะแล้วก็จ๋า มันมีความรู้สึกที่แบบ เหมือนได้ช่วยให้เขาได้แบบทำสิ่งที่เอาชนะตัวเองได้แล้วมันเป็นความภูมิใจอะค่ะ
อืม อืมอ่ะถามเรื่องสุขภาพเดี๋ยวนะอัปเดตงานในวงการหน่อยจ๋าจะมีโอกาสมารับมา comeback มาอะไรไหมคะ
เออ หลายคนบอกว่าหายหลายคนบอกว่าหายไปเลย
เออหลายคนคิดถึง
ใช่หายไปเลยคือปีที่ผ่านมาค่ะมีติดต่อมา หลายบทเหมือนกันแต่ว่ามันยังไม่พอดีกันในหลายอย่างมีช่วงนึงมีเรื่องนึงจ๋าอยากเล่นแต่ว่าติดที่จ๋าเรียนเทรนเนอร์แต่ก็มีช่วงหลังจากนั้นที่จ๋ายังรู้สึกว่าบทอาจจะยังไม่ได้เข้ากับเราเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะแล้วคือจ๋าโตมาขนาดนี้แล้วมันแบบ <laughs> มันอยู่ในช่วงที่เรารู้สึกแล้วว่าเออถ้าเราจะทำอ่ะมันน่าจะเป็นอะไรที่มันดีต่อเราด้วยแบบ คือจ๋าไม่จ๋าเป็นคนที่ อยากรับงานที่เราอยากทำค่ะแล้วก็มันจะได้ออกมาดีทั้งกับเราเองแล้วก็กับทั้งคนที่เขา ภาพเราด้วยกับทั้งคนที่รอดูเราอยู่ด้วยเพราะว่าอย่างทุกวันเนี้ยค่ะเวลามีคนมาเจอมาทักอะเขาก็ยังจะพูดถึงผลงานที่เขาชอบจ๋าก็ยังอยากได้รับความรู้สึกนั้นอยู่อะคือแบบเขาพูดด้วยความชอบว่าแบบเอ้ยชอบดูเรื่องนี้จังเลยอะไรเงี้ยค่ะไม่อยากให้เขาเห็นหน้าแค่ว่าแบบช่วงนี้ไม่ได้รับแล้วก็รับสักหน่อยคือเออไม่อยากเป็นแบบนั้น
อืม อ๋อ
อืม
แต่ก็ไม่ถึงกับเฟดใช่ไหมเพราะหลายๆคนแบบเอ้ยไม่รับงานแล้วหรือเปล่าจ๋า
ได้รับได้ถ้าแบบถ้ามันพอดีพอเหมาะกันนะรับได้แต่ไม่อยากรับแค่แบบเอ้ยไม่ช่วงนี้ไม่มีเลยรับดีกว่าอะไรเงี้ยค่ะ
มีคิดถึงบ้างไหมคะ
ต้องเลือกยังไงบ้าง
ต้องเป็นบทที่อยากเล่นอย่างแรกเลย ให้มันรู้สึกว่าแบบเอ้ยอันเนี้ยมันรู้สึกอะไรในใจเราว่าเอออันนี้มันน่าสนใจอะไรเงี้ยมันเหมือนกับว่าเราแทนที่ว่าเราเป็นคนดูอะแล้วเราแบบรู้สึกเอออันนี้น่าสนใจยังไงบ้างมันน่าสนุกไหมอย่างที่สองคือจ๋าอยากให้มันเป็นบทที่มันมีคุณค่าค่ะ คือไม่จ๋าไม่อยากให้เป็นบทที่แบบเหมือนตามกระแสอย่างเดียว ถ้าเล่นอันนี้แล้วจะเป็นกระแสอย่างเงี้ยก็อาจจะยังไม่ใช่ทางค่ะ
มีคิดถึงบ้างไหมคะ
คิดถึ
อ่าเพราะหลายคนก็น่าจะอยากเห็นผลงานเราเหมือนกัน
งคิดถึง ใช่แล้วก็อยากเล่นค่ะ
อ่าติดต่อมาได้
ติดต่อมาเยอะแล้วเสียดายไหมไม่ได้รับ
มีความเสียดายอยู่เหมือนกันนะคะเพียงแค่ว่าเวทแล้วอะหมายถึงว่าชั่งน้ำหนักแล้วชั่งตวงวัดแล้วว่าเล่นแล้วอาจจะรู้สึกไม่ดีมากกว่า
อืม
อืมอืม
มากกว่า
เรียกว่าถ้าเกิดไม่ดีไม่ทำดีกว่า
ใช่ค่ะ
อืมรอติดตามแล้วกันเนาะเพราะว่า
อืม อ่ะเรื่องเบบีบ้างไงคะหลายคนลุ้นยังลุ้นอย่างต่อเนื่อง
ไม่ต้องลุ้น <laughs> ไม่ต้องลุ้นค่ะ
หมายความว่า
ไม่แล้วถอดใจแล้ว
ความตั้งใจเดิม
หมายความว่าตั้งใจแล้วว่าจะไม่มี
เหมือนเดิม
ไม่หรอกค่ะจ๋าคิดว่ามันน่าจะอยู่ในช่วงวัยที่มันแบบเลยเนาะ
อืม
อืมเดาว่าเลย
เขายังได้มีได้นะเธอ
จริงเหรอ
ใช่
อืมนวัตกรรม
ท้องแทนปะล่ะ
ไม่เดี๋ยวนี้มันมีนวัตกรรมมันมีช่วยอะไรอย่างเงี้ย
นวัตกรรมทุกวันนี้ช่วยได้เยอะนะ
จริงเหรอคะ
ทางแพทย์ทางหมออะไรอย่าง
จริง
คือไม่เปลี่ยนใจแล้ว
เงี้ย
คือที่ผ่านมาก็ไม่ได้แบบไม่ได้คิด fix ว่าแบบต้องหรือไม่เอาเงี้ยค่ะคือเหมือนกับว่าเออยังไงก็ได้
อืม
อืม
แต่ว่าแบบณวันนี้มันรู้สึกเหมือนแบบเหมือนมันจะเลยเลยก็เลยคิดว่าแบบยังไงก็ได้เหมือนเดิมละค่ะ
เออแล้วคุณสามีว่าไงบ้าง
แสดงว่า
ไม่ว่าอะไรเลยค่ะ
คิดเหมือนกันไหมอะ
คิดเหมือนกันคือจ๋าเป็นประเภทแบบคือเหมือนกับใช้ชีวิตให้มันแบบมีความสุขไปอะค่ะอืมไม่ได้แบบไม่ได้กะเกณฑ์ว่าต้องแบบนี้ต้องแบบนั้นถ้าไม่เป็นแบบนี้จะรู้สึกแย่มากอะไรอย่างเงี้ย
อืม
หรือผู้ใหญ่เขาเลิกเร่งแล้วมั้ย
แสดงว่า
เขาเลิกพูดไปนานแล้ว
<laughs> แสดงว่าถ้าเกิดมีก็คือเราก็สามารถพร้อมเป็นคุณแม่ได้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะได้
ถ้าไม่มีก็
ไม่เป็นไร
ก็อยู่กัน
ใช่แล้ว
สองตายายไป
ก็เอาเป็นลุงป้าก่อนละกัน
อ๋อคุณป้า
ยังไม่
<laughs> ค่ะ
โอเค
พี่จ๋าขอถามเรื่องอีกนึงเป็นกระบอกเสียงเรื่องน้ำท่วมที่สิงห์บุรีเพราะว่าตอนนี้มันวิกฤตมากอะไรอย่างเงี้ยแบบ
เออใช่อันเนี้ยอยากพูดมากเลยอ่ะ เออคืออันเนี้ยเป็นเรื่องที่จ๋าเซอร์ไพรส์มากคือจ๋าเนี่ยตอนแรกอะจ๋ามีงานจะไปทำที่สิงห์บุรีแล้วก็คุยกันกับทางคุณผู้ใหญ่บ้านเนี่ยค่ะแล้วคราวนี้ทางผู้ใหญ่เขาก็มาเลื่อนบอกว่าตอนเนี้ยจัดไม่ได้เพราะว่าน้ำท่วมอยู่จ๋าก็โอเคได้ค่ะไม่เป็นไรแล้วผ่านไปอีกสักพักหนึ่งเขาก็ทักมาอีกเขาก็บอกว่าเออขอเช็คแบบล่วงหน้าไปเป็นปีหน้าเลยแล้วกันเราก็แบบเอ๊ะมันท่วมเยอะขนาดนั้นเลยเหรอคือเราก็ไม่ได้เห็นอะไรเงี้ยค่ะจนแบบผู้ใหญ่บ้าน ท่านก็ส่งภาพมาแล้วก็บอกว่าถ้าเกิดคุณจ๋าแบบพอจะช่วยลงได้ก็ลงให้หน่อยได้ไหมครับอย่างเงี้ยจ๋าก็ได้ค่ะลองส่งข้อมูลมาละกันโดยที่ตอนแรกอะจ๋าไม่ได้ คิดว่ามันจะเป็นประเด็นมากเนาะแต่ว่าพอลงภาพไปอะคนแชร์นะถึงวันนี้เมื่อเช้าจ๋าดูว่า10,000กว่าแชร์แล้วอะซึ่งนั่นแปลว่าคนให้ความสนใจมากแล้วคอมเมนต์คือเยอะมากๆว่าทำไมไม่เป็นข่าวแล้วคนที่แบบดูแลตรงนี้อะคือใครแล้วเขาได้รับความช่วยเหลือกันแค่ไหนแล้วหรือยังอย่างเงี้ยค่ะจ๋าก็เลยรู้สึกว่าพอมันเป็นภาพสะท้อนมาแบบนี้ก็คิดว่ามันน่าจะเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ช่วยคนได้ว่าช่วยกระตุ้นนะอย่างน้อยคือจ๋าก็คิดว่าพี่ๆนักข่าวหรือว่าไม่ว่าจะเป็นทางไหนที่เขาได้เห็นน่ะเขาก็อาจจะโอเคเอาไป take action ต่อ
อืม ยื่นมือเข้าไปช่วยอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้ว
อย่างวันนี้เองมันวิกฤตแล้วเนี่ยอย่างจากข่าวที่ออกเนี่ยอย่างวันเนี้ยคือ
ค่ะ
มีความเคลื่อนไหว
สิงห์บุรีคือมันท่วมแล้วอ่ะมันท่วม
ค่ะ
จนมันจะลามเข้าจังหวัดอื่นอะไรเงี้ยพี่อยากจะเป็นกระบอกเสียงยังไงต่อ
ใช่คือสำหรับจ๋าพอตอนหลังๆอะก็เลยยิ่งได้เห็นภาพที่ไม่ได้เห็นในข่าวแบบข่าวหลักก็จะมีแบบหลายจังหวัดอะค่ะอย่างเช่นอยุธยาที่จ๋าทราบมาก็จะท่วมหลายเดือนแล้วเหมือนกันสิงห์บุรีที่ส่งมานั่นก็2เดือนแล้วนะคะเท่าที่จ๋าได้ข้อมูลมานะคะจ๋าก็คิดว่าถ้าเป็นไปได้อะค่ะจ๋าก็อยากจะให้หน่วยงานที่แบบดูแลก็อยากจะให้ ทำอะไรก็ตามที่แบบเป็นความช่วยเหลือส่งไปคือจ๋าไม่แน่ใจว่าตอนนี้ไปถึงไหนกันบ้างแล้วแต่ว่าเราก็พูดแทนคนที่เดือดร้อนเท่านั้นแล้วกันนะคะว่าก็ทุกคนก็ยังรอความช่วยเหลือแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นจากภาครัฐหรือภาคเอกชนก็ไปได้หมดเลย
อันนี้เราได้เช็คกลับไปหรือยังว่าพอเราแชร์ออกมามีคนไปช่วยเหลือหรือยังมีคนเข้าไปหรือยัง
ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ทักไปค่ะทักไปแต่หลายวันแล้วนะคะก็คุณผู้ใหญ่บ้านก็บอกว่าขอบคุณมากเลยมีคนติดต่อมาเยอะเลยค่ะเพราะว่าตอนที่ส่งไปอ่ะไม่ได้บอกไม่ได้ขอบริจาคเป็นเงินอะไรเลยนะคะก็บอกว่าคือชาวบ้านเดือดร้อนคือถ้าเกิดใครอยากจะแบบบริจาคเป็นข้าวสารอาหารแห้งอะไรเงี้ยก็ให้โทรติดต่อทางผู้ใหญ่บ้านเขาเลย
อ๋อ อืมแต่เราก็ยินดีจะติดตามแล้วก็เผื่อมีอะไรช่วยเหลือได้เราก็จะเกาะติดให้ใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะแต่จ๋าก็อยากให้แบบหลายๆคนถ้าเกิดว่ามีโอกาสก็ลองไปอ่านคอมเมนต์จ๋าว่ามีหลายๆคอมเมนต์ที่แบบเออมันได้เห็นหลายมุมมองมาก
อืม โอเคเนาะ
โอ
ได้ขอบคุณนะ
ขอบคุณมากนะค
เคค่ะ
คะ
ๆขอบคุณค่ะ
ะ
อ่ะพี่จ๋ามองตรงกันค่ะ
ขอบคุณค่ะ